สวัสดีจ้าพี่น้อง <coughs> มาค่ะพี่น้องจะมากินข้าวกินน้ำนำกันค่ะพี่น้อง ลาบหมูป่าจ้ะพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันเคยกินลาบหมูป่ามาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผักกะไปเก็บมาเมื่อวานนี่ค่ะพี่น้อง ผักหอมป่าเนาะค่ะ นี่เป็นผักหอมป่าค่ะพี่น้อง ใส่พริกเผา ใส่พริกเผาเปิดพิสดารค่ะ อันนี้ก็เป็นหมากพริกที่ว่าซื้อมาไว้มื้อนั้นล่ะค่ะพี่น้อง ยังอยู่หน่วยหนึ่งก็เลยเอามากินค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง มา ลาบหมูป่าค่ะพี่น้อง หนังหมูกะต้มอย่างดีค่ะ ต้มไว้ก็มาอุ่น ทีแรกยายว่ายายสิเฮ็ดต้มแซ่บ สิเฮ็ดต้มแซ่บหมูป่า ต้มแซ่บเครื่องในหมูป่ามากินนำ บัดนี้เนาะ กินมันสิหลายอย่างโพดเนาะค่ะเนาะ มาค่ะพี่น้อง คำโอๆเลยค่ะพี่น้อง ลืมเอากระเทียม ลืมเอากระเทียมมากินพี่น้อง คิดฮอดกระเทียมน้อยบ้านเฮาเนาะ กระเทียมใหญ่มันบ่แซ่บไงค่ะพี่น้อง มันบ่คือจั่งกระเทียมน้อยบ้านเฮา จับมุมเป็นหัวเป็นหัวโลดเนาะ มาค่ะพี่น้องป้องปายหลายๆท่านเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดบ่ได้กินข้าวเช้า ข้าวเช้าจ้ะพี่น้อง นี่แหละก็พาลูกไปย่าง พริกอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องถามว่าแซ่บบ่ พริกหน่วยใหญ่เนี่ย พริกหน่วยใหญ่เนี่ยบ่แซ่บเท่าหน่วยเงาๆ แบบหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นแซ่บอยู่แต่เพิ่นหังบ่หวานท่อพริกอันนั้น พริกหยวกแดงยาวเลยค่ะพี่น้อง ลืมแกะ กินกระเทียมดีเด้อพี่น้องเด้อ กระเทียมอันนี้มันบ่เผ็ดบ่ฉุน ก็กระเทียมน้อย หนังหมูพี่น้อง หนังหมูป่าก็ต้มเองค่ะพี่น้อง พี่เก๋เราเอามาให้หลาย หมูป่า แข็งเนาะพี่น้อง เฮ็ดหยังล่ะลูก กินดีๆ กินดีๆ เขาเจ้าว่ามื้ออื่น ประเทศเยอรมันอากาศสิร้อน แล้วก็ย้านคักอันที่ว่า คันว่าเอาต้นกล้าบักแตงไปลง ถ้าเป็นบักเห็บตกลงมาเนี่ย มุ่นอุ้ยปุ้ย แต่ว่าต้นถั่วลันเตา พ่นได้แล้ว แช่ใบไม้อยู่ค่ะพี่น้อง รถสิอย่ากวนอ้าย นี่เบิดมื้อเด้อพี่น้อง ฮอดยามมื้อแลงกัก <laughs> เดี๋ยวสิเฮ็ดกาไว้กินเบิดมื้อ ส้มตำนี่กินแล้วๆ เนี่ยเบิดเด้พี่น้อง ต้องกินให้เบิดภายในครึ่งชั่วโมง บ่ซั้นบูดเด้อ หนังหมูพี่น้อง หนังหมูป่า พี่น้องก็สิสังเกตเห็นตั๊วเนาะค่ะเนาะ หมูป่ากับหมูบ้าน สีเพิ่นสิแตกต่างกันเด้ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ หมูป่ามาจากป่าแท้ๆ เลย อิ่มเนาะ ตัวหลายๆ พี่น้อง ข้าวเหี่ยปาก มันหุบบ่ได้นะ มันเลยเพิดจกตะกองข้าวได้ค่ะพี่น้อง เย้านี่ก็เลย ป๊าด ข้าวเต็มติ๊บ เหลืออยู่เกิ่งติ๊บอะนี่ จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้อง แล้วก็ต้องกราบขอบคุณหลายค่ะพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิปเนาะค่ะพี่น้อง เย้านี่ไปเบิ่งหมู่นี่ บ่ต้องคิดกับเย้าหลายเลยเนาะค่ะ เพราะว่าเย้าเบิ่งหมู่นี่จบแน่นอนเนาะค่ะ คันว่ามันยาวเกินไปเย้าก็เบิ่งให้ครึ่งชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ คันว่ามีไลฟ์สดหรือว่าเนี่ย เย้าก็สิเบิ่งให้ครึ่งชั่วโมงคือน้อยสุดเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีพี่น้องหลายๆท่านเนาะค่ะเนาะ ที่จะมารับชมเย้าเนาะค่ะเนาะ เป็นคลิปสั้นๆ จ๊อดๆ แจ๊ดๆ เนาะพี่น้องเนาะ ถามว่าให้เย้ามักบ่ เย้าบ่มักค่ะ บ่มักคลิปสั้นค่ะพี่น้อง เป็นหยังคือจั่งว่าบ่มักคลิปสั้น เพราะว่าเย้าบ่เอาเปรียบหมู่ค่ะพี่น้อง เย้าเบิ่งให้หมู่นี่ คันว่าหมู่มาคลิปสั้นๆ เย้าไปเบิ่งสามคลิปสี่คลิปเลยค่ะพี่น้อง เพราะหยังคะพี่น้อง เพราะว่าเวลาหายากค่ะพี่น้อง 4,000 ชั่วโมงนี่หายากเด้อค่ะพี่น้องเนาะ แล้วมาเฮ็ดคลิปสั้นๆ แล้วก็เวลาไลฟ์บ่มี เฮาบ่มีเวลาที่สิขึ้นมาไลฟ์สดนำหมู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าขึ้นไลฟ์สดเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ก็ไคอยู่เนาะค่ะ ก็พอได้ตุนเวลาไปนำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ยอดซับเนาะค่ะเนาะ คือยอดซับนี่ก็หาไปพร้อมๆ กันกับเวลาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเย้าเอง เวลาไลฟ์บ่ค่อยมีเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็กรุณาเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งกันจักหน่อยแหน่เนาะค่ะ เบิ่งกันจนจบคลิปก็ดีไปเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าส่วนมากแล้วก็เห็นหมู่เบิ่งกันเทื่อละ 2-3 นาทีหั้นล่ะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็เข้าใจกับคนที่มีโทรศัพท์เนาะค่ะ เย้าเองก็บ่ได้ว่าหยัง แต่ว่าหั้นอยากบอกเนาะค่ะเนาะ อยากเว้าสู่ฟังพร้อมเนาะค่ะเนาะ เบิ่งกันจักหน่อยแหน่เนาะค่ะเนาะ พี่น้องหลายท่านก็สิคิดว่าคลิปกินคือยาวแท้ คลิปกินนี่จั่งใดมันก็ต้องยาวแล้วค่ะพี่น้อง คันว่าเฮาบ่อิ่ม มันก็บ่อยากเซาเด้ค่ะ เฮ็ดคลิป อีกอย่างหนึ่ง เฮ็ดเก็บเวลาค่ะพี่น้อง เวลา 4,000 ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ 4,000 ชั่วโมงกับยอดซับ 1,000 ซับเนาะค่ะเนาะ หายากเติบเด้อพี่น้องเด้อ มาเฮ็ดเป็นช็อตเป็นแชท เป็นช็อตเป็นแชทอยู่นี่ โอ้ยค่ะพี่น้องเอ้ย มันยอดวิวคนเบิ่งเป็นล้านเนาะ จั่งค่อยสิได้เวลาเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะพี่น้อง ต้องกราบขอบคุณหลายค่ะพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะ ขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งค่ะ พ้อกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า